Shooting star in the sky, glimpse of hope in your eyes. Burn the old me together, finding you was a missing part. Everything.
สวัสดีครับ ผมในออโต้สปินครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง Yamaha ครับ กับเจ้า Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 ครับ ซึ่งต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายจุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันว่า Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าดีไซน์โดยรวมของตัวรถเนี่ยเขามาในรูปแบบของ Sport Moped เช่นเดิมตามสไตล์ของรหัส Exciter ของ Yamaha นะครับ แต่เขามีการปรับรายละเอียดของตัวรถเนี่ยให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะอ่ะเรามาเริ่มดูจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลย เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดระบบไฟของตัวรถเพื่อเห็นความชัดเจนนะฮะจะเห็นได้ว่าดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยเขามีความโฉบเฉี่ยวดูมีความสปอร์ตเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ชุด fairing รอบนี้นะครับสีต่างๆของตัวรถเนี่ยคันนี้จะมาในรูปแบบของสีเทานม ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับเจ้าสีเทานมนี้ แล้วก็ตัดกับตัวของสติกเกอร์ที่เป็นสีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้มันให้ด้วย แล้วก็ตัวชุดไฟหน้าที่เป็นไฟหลักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณโคมด้านบนตรงนี้นะครับซึ่งตัวชุดชิลตรงนี้นะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมาในนี่แบบนี้เลยนะครับซึ่งจะช่วยเรื่องของการตัดลมได้ในระดับหนึ่งเวลาเราหมอบลงนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟหน้านะครับ ซึ่งถ้าเราสตาร์ทเราจะเห็นชัดเจน นี่ไฟหน้าตัวรถจะอยู่ตรงนี้ครับติดกับแฮนด์เวลาเราหันแฮนด์เนี่ยไฟหน้าก็จะเลี้ยวตามแบบนี้ ส่วนด้านล่างนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นไฟหรี่ของเขาทั้งหมดนะครับ ส่วนไฟใหญ่ ๆ ตรงนี้นะครับคือไฟสูงนะ วิธีใช้งานก็คือนี่สามารถเปิดไฟพาสแบบนี้ก็จะเป็นไฟสูงคู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปิดยาวแบบนี้ ประมาณนี้ครับไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบนี้จะเห็นได้ว่านี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่ง DNA เนี่ยจะเหมือนกับตระกูลรถมอเตอร์ไซค์ R Series นะครับ เพราะว่า Yamaha Exciter เนี่ยเขาถ่ายทอด DNA มาจากรถมอเตอร์ไซค์ R Series จากทาง Yamaha ซึ่งเป็นรถตระกูล sport bike ของเขานั่นเองนะครับ แต่คันนี้ Exciter เป็นรถที่เราสามารถใช้งานขับขี่มาได้ในทุกๆวัน และที่สำคัญเลยคืออุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าน่าสนใจ ทีนี้มาดูกันที่ด้านล่างกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ช่วงล่างเขาเป็นแบบ telescopic แบบนี้ แล้วก็สังเกตดีๆนะครับที่ระบบเบรกของเขามีการอัปเกรดขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย ปั๊มเบรกให้มา 2 pot แล้วนะรอบนี้เรียกได้ว่าประสิทธิภาพการเบรกเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนนะ แล้วก็ตัวของระบบเบรกเนี่ยมาพร้อมกับดิสเบรกด้านหน้า แล้วก็นี่ฮะมี ABS มาให้แล้วนะฮะมีโลโก้ ABS ยืนยันว่ารถคันนี้มีระบบ ABS มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ส่วนล้อด้านหน้าเนี่ยเป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว รัดยางขนาด 90/80 R17 ชนิดไม่มียางในนะตัวนี้ ถือว่าสายยางตัวนี้เพียงพอสำหรับการใช้งานในทุกรูปแบบอย่างแน่นอน และที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคือนี่เขามี ABS มาให้นะครับส่วนระบบระบายความร้อนของเขาเป็นหม้อน้ำนะหม้อน้ำอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตัวรถแบบนี้เลยนะอยู่หลังโช้คซึ่งก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตจากทาง Yamaha เลยมาดูกันที่อุปกรณ์ของตัวรถกันบ้างนะครับนี่ระบบกุญแจมาเป็นกุญแจ keyless แบบนี้แล้วนะครับเรียกได้ว่ามาตามคำเรียกร้องเลยพกกุญแจไว้กับตัวนะครับไม่ต้องเอามาเสียบอีกต่อไปนะกดเปิดระบบนะฮะบิด1แก๊กเพื่อเป็นการนี่เปิดเบาะออกมาแบบนี้เปิดเบาะแบบนี้นะครับความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 5.4 ลิตรครับกับอัตราสิ้นเปลืองของตัวรถประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่สไตล์การขับขี่ของท่านนะครับสำหรับผมขับอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อลิตรน้ำมัน 5.4 ลิตรหมายความว่ารถคันนี้วิ่งได้ระดับ 200 กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน 1 ครั้งเนี่ยสบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยมาในรูปแบบของ sport seat แบบนี้นะครับนี่เป็นเบาะ2ตอนเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันอีกทีนึงมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ บิดอีกทีเป็นการเปิดระบบไฟขึ้นมานะครับตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับบอกข้อมูลการขับขี่ครบครันเลยมีไฟบอกเกียร์นะมีมาตรวัดความเร็วมีตัวบอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงมีตัวจับทริปบอกอัตราสิ้นเปลืองนี่อยู่ตรงนี้หมดเลยนะแล้วเราก็กดเปลี่ยนตรงนี้ได้นี่จับทริป1ทริป2ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูที่ประกับแฮนด์กันนิดนึงนะฮะฝั่งขวาเนี่ยจะมีสวิตช์ off run มาให้ด้วยนะถือว่ายอดเยี่ยมมากๆมีปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็คันนี้สตาร์ทมือทีนี้มาดูฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่เปิดไฟสูงไฟต่ำไฟ pass ไฟเลี้ยวแตรตามมาตรฐานของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแล้วก็นี่มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาให้ด้วยเสียบปลั๊ก 12 โวลต์เพื่อเอาไว้ชาร์จกับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆนะสามารถมาเสียบตรงนี้ได้เลยทีนี้ผมอยากให้ดูภาพรวมของตัวรถกันนิดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกไปว่า Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 เนี่ยเขาได้ DNA รถมอเตอร์ไซค์ R Series มาแบบเต็มๆเลยนะครับตัวรถเนี่ยมาในรูปแบบของรถสปอร์ต moped นะครับทีนี้อยากให้ดูนิดนึงบริเวณครีบหม้อน้ำตรงนี้นะครับครีบ fairing ด้านข้างของตัวรถตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองไปดีๆนะครับที่บริเวณด้านบนเนี่ยมองเข้าไปเราจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะของครีบอยู่ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของ aerodynamic ให้กับตัวรถแล้วก็ตัวรถเนี่ยแม้ว่าทรงจะเป็นแบบรถแบบครอบครัวแต่ว่าตัวชุดช่วงล่างของเขาเนี่ยให้ช่วงล่างแบบรถสปอร์ตมาเลยด้วยโช้คอัพแบบ monoshock นะครับอยู่ที่บริเวณด้านท้ายของตัวรถตรงนี้อ่ะทีนี้มาต่อที่เบาะนั่งกันนิดนึงนะเบาะนั่งเนี่ยความสูงอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรจากพื้นนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบชิ้นเดียวอยู่นะครับ ลองเปิดให้ดูก่อนนะครับนี่เบาะเป็นเบาะชิ้นเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าเขาจะมีลักษณะการแบ่ง partition เนี่ย2ตอนนะครับก็คือส่วนของผู้ขับขี่แล้วก็ส่วนของผู้โดยสารมีการแบ่ง partition ตรงนี้ซึ่งลักษณะการดีไซน์ของเขาเนี่ยก็เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเลยนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นเบาะชิ้นเดียวแบบนี้ก็มักจะเป็นลักษณะเป็นชิ้นเดียวมาเลยลากยาวแบบนี้แต่ตัวของ Exciter เนี่ยมีการแบ่งบริเวณตรงนี้มาทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้วก็บริเวณด้านท้ายของตัวรถถ้าเรามองแบบนี้เราจะรู้สึกว่าตัวนี้มันเหมือนกับรหัส R Series เป็นอย่างยิ่งเลยนะเรียกได้ว่าตัวรถเนี่ยได้ DNA จาก R Series มาแบบเต็มๆทีนี้มาดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถกันสักหน่อยไฟท้ายของเจ้า Exciter 155 2024 นะมาเป็นไฟท้าย LED แบบนี้เลยนะรูปทรงเป็นตัว I แนวตั้งแบบนี้นะครับเป็น DNA เดียวกับรถมอเตอร์ไซค์ R Series จากทาง Yamaha ทุกประการแล้วก็ถ้าเราก้มดูนะเราจะเห็นกับตัวโช้คอัพที่เป็น monoshock ตามสไตล์ของรถสปอร์ตเลยเพราะปกติรถมอเตอร์ไซค์ทรงนี้เขามักจะให้เป็นโช้คคู่ติดอยู่ที่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมแต่ด้วยความที่ Exciter เขาเป็นรถสปอร์ตก็เลยใช้โช้คเดี่ยวอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางตัวรถส่วนถ้อยเสียก็เป็นถ้อยเสียสไตล์สปอร์ตมาในลักษณะแบบนี้เลยทีนี้มาดูที่ล้อนิดนึงนะตัวล้อใช้เป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วรัดยาง 120/70 R17 ชนิดไม่มียางในส่วนด้านหลังให้ระบบเบรกเป็นดิสเบรกเดี่ยวนะมาพร้อมกับปั๊มเบรก1 pot เรียกได้ว่าตัวรถเนี่ยให้อุปกรณ์พื้นฐานมาค่อนข้างครบครันทีนี้ไฮไลท์สำคัญของเจ้า Yamaha Exciter ตัวนี้นั่นคือตัวเครื่องยนต์ของเขาเครื่องยนต์ของ Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำมาพร้อมกับระบบ VVA หรือวาล์วแปรผันนั่นเองมอบพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 17.9 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตรระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ manual คลัตช์มือ 6 speed ขับเคลื่อนด้วยโซ่แล้วก็ตัวระบบคลัตช์ของเขาเนี่ยให้ระบบ Assist and Slipper Clutch มันด้วยซึ่งช่วยลดอาการล้อล็อกขณะเราเปลี่ยนเกียร์นั่นเองอันนี้ถือว่าให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างน่าสนใจมากๆสำหรับเจ้า Yamaha Exciter แล้วก็น้ำหนักตัวรถเนี่ยถือว่าเบามากๆนะอยู่ที่ 123 กิโลกรัมเท่านั้นสำหรับเจ้ารถคันนี้ก็เลยทำให้มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ปอดโมเปดที่เราสามารถใช้งานได้ในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือจะมาเดินทางไกลแบบวันนี้นะครับที่ผมเดินทางไกลจากกรุงเทพมาที่แถวๆนครนายกนะครับแล้วก็มาขับขี่ท่องเที่ยวบริเวณนี้นะครับต้องบอกว่าตัว Yamaha Exciter คันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆทีนี้อยากให้ดูว่าตัวผมเนี่ยสูง 168 เซนติเมตรถ้าอยู่บนรถคันนี้มันจะสูงประมาณไหนนะครับ ทีนี้เอารถลงก่อนชึบนี่ผมสูง 168 เซนติเมตรใส่รองเท้าผ้าใบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ นี่เห็นไหมตัวเบาะนั่งสูง 795 มิลนะครับจะเห็นได้ว่าผมสามารถวางอุ้งเท้าลงได้ทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรายกเท้าขึ้นแค่ข้างเดียวเนี่ยก็สามารถวางเท้าลงพื้นได้เต็มๆไปเลย1ข้างครับจะเห็นได้ว่าตัวรถเบาะนั่งไม่ได้สูงมากเท่าไหร่แล้วก็ตัวท่านั่งของเขาเนี่ยมาเป็นท่านั่งแบบสไตล์สปอร์ตนะครับนี่เห็นไหมตัวเบาะเนี่ยเราสามารถถอยมาได้นะนี่ถ้าเราถอยมาด้านหลังเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าตัวเบาะเนี่ยจะมีตัวดันหลังตรงนี้นะครับทำให้สมมุติเวลาเราขี่ด้วยความเร็วแล้วเราต้องการหมอบเนี่ยเราจะรู้ว่าตรงนี้คือ stopper ของเรานะครับทำให้เราสามารถหมอบได้แล้วก็ตัว shield ตรงนี้มันจะต่อเข้ากับหมวกกันน็อกของเราพอดีทำให้เวลาเราขับด้วยความเร็วเรื่องของอากาศพลศาสตร์ของเขาเนี่ยจะจัดการได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Yamaha Exciter 155 คันนี้ในส่วนของการขับขี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับในส่วนของการทดสอบขับขี่ Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 นะครับผมขอแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วกันเพื่อความสะดวกในการรับชมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของพละกำลังของตัวรถกันก่อนเลยต้องบอกว่าพละกำลังของเครื่องยนต์1สูบ 155 ซีซีพร้อมระบบ VVA หรือวาล์วแปรผันจากทาง Yamaha เนี่ยถือว่าเป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่ใช้งานอย่างแพร่หลายในรถมอเตอร์ไซค์ของ Yamaha นะครับอันนี้หายห่วงเรื่องของพละกำลังได้เลยอัตราเร่งในช่วงตั้งแต่ความเร็วเริ่มต้นตั้งแต่0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึงช่วง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขามีอัตราเร่งที่ให้มาอย่างต่อเนื่องครับส่งกำลังได้อย่างต่อเนื่องในทุกๆเกียร์ตั้งแต่เกียร์1ถึงเกียร์6มีกำลังให้ใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะช่วงเกียร์2ถึงเกียร์5เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเรียกความเร็วได้แบบอย่างต่อเนื่องเลยบิดเป็นมาสั่งได้ดังใจนะครับแล้วก็เกียร์1ของตัวรถถือว่าเป็นรถที่ มีแรงบิดที่สูงมากๆอีกหนึ่งรุ่นเลย ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยเขามีอัตราเร่งที่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับระบบ VVA หรือวาล์วแปรผันนั่นเอง ซึ่งเขาจะเริ่มทำงานตั้งแต่รอบเครื่องยนต์ประมาณ 7,000 รอบต่อนาทีขึ้นไป ปกติเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์1สูบเขาจะมีอัตราเร่งในช่วงต้นเนี่ยที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่พอช่วงกลางถึงช่วงปลายอัตราเร่งจะค่อนข้างแผ่วมากๆนะครับ แต่ Yamaha เนี่ยเขาแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการใช้ระบบ VVA หรือวาล์วแปรผันนั่นเอง แม้ว่ารอบเครื่องยนต์จะอยู่ในช่วงกลางไปยังช่วงปลายแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วง 7,000 รอบต่อนาทีขึ้นไป ซึ่งปกติรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์1สูบเนี่ยมักจะให้อัตราเร่งที่เริ่มแผ่วแล้วนะ แต่พอเป็นเครื่อง VVA ตัวเนี้ยมันเลยยังมีอัตราเร่งที่ไม่ได้แตกต่างจากช่วงรอบเครื่องยนต์ต้นๆสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือข้อดีของเครื่องยนต์ที่มีวาล์วแปรผันจากทาง Yamaha นั่นเอง แล้วก็ตัวเกียร์ 6 ของเขาเนี่ยลักษณะการทำงานของเขาคือจะเน้นขับขี่เดินทางไกลนะครับ ด้วยความที่เขาจะเป็นเกียร์ที่เน้นลดรอบของเครื่องยนต์นะครับเพื่อรักษาความเร็วของตัวรถให้คงที่ทำให้เวลาเราขับเจ้า Exciter 155 คันนี้เดินทางไกล ตัวรถจะประหยัดน้ำมันมากๆ ถ้าเราใช้ที่เกียร์ 6 ช่วงอัตราเร่งตั้งแต่0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้หายห่วงอยู่แล้วนะครับหรือจะเร่งตั้งแต่ความเร็ว 80 ไปยัง 100 เนี่ยอันนี้ก็บิดเป็นมาสาได้ดังใจนะครับช่วงเกียร์ 4 เกียร์ 5 เนี่ยอันนี้อัตราเร่งหายห่วงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงความเร็วที่เริ่มสูงขึ้นนะครับระดับ 100 110 120 ยังไปได้อยู่ โดยความเร็วสูงสุด top speed ของเจ้า Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 คันนี้จากการทดสอบของเรานะครับทำได้อยู่ที่ 129 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ก็ว่าถ้าเกิดเราจะใช้เจ้า Exciter 155 คันนี้ขับขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยต้องบอกว่าเครื่องยนต์ของเขามีพละกำลังที่เหลือเฟืออย่างแน่นอน และถ้าจะเอาไปเดินทางไกลคันนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่เพราะว่าเขาสามารถทำความเร็วยืนพื้นได้ระดับ 100-110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบสบายๆครับถัดมาในเรื่องของระบบเบรกกันบ้าง รอบนี้เนี่ย Yamaha มีการอัปเกรดระบบเบรกมาให้ระบบ ABS ป้องกันล้อล็อกมาให้จากโรงงานเลย ซึ่งระบบ ABS เนี่ยข้อดีก็คือมันจะทำให้การเบรกของคุณเนี่ยหายห่วงเรื่องล้อล็อกไปเลย เบรกแรงแค่ไหนล้อก็จะไม่ล็อก อันนี้ผมว่าดีนะครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ซึ่งจากการทดสอบของเรานะครับระบบ ABS ของเขาเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างแนบเนียนมากๆนะครับแม้ว่าจะเบรกแรงสุดๆเลย แต่เราก็จะรู้สึกว่าระบบ ABS ของเขาเนี่ยไม่ได้ดีดก้านเบรกแรงสักเท่าไหร่นะครับทำให้เรามีความกล้าในการกดเบรกมากยิ่งขึ้นทำให้รถเนี่ยสามารถหยุดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ทีนี้ถัดมาในเรื่องของ handling ของตัวรถกันบ้าง อันนี้คือข้อดีมากๆของเจ้า Exciter คันนี้เลย เพราะปกติเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ทรงครอบครัวแบบนี้เขาจะไม่ได้ออกแบบให้วิ่งเร็วสักเท่าไหร่นะครับ แต่ Yamaha Exciter คันนี้เขาเป็นรถที่เป็นรหัส DNA R Series นะครับทำให้เขาออกแบบเรื่องของการขับขี่เนี่ยไปลักษณะของสไตล์รถสปอร์ต ข้อดีก็คือมันทำให้รถเนี่ยมีความมั่นคงที่สูงมากๆ แม้ว่าจะขับขี่ด้วยความเร็วมากกว่า 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็รู้สึกว่ารถคันนี้มีความมั่นคงที่ยอดเยี่ยมมากๆ ชุดช่วงล่างของตัวรถเนี่ยลักษณะการทำงานของเขาจะเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างมีความ firm พอสมควรนะครับ เป็นช่วงล่างที่เน้นขับขี่ด้วยความเร็ว ถ้าถามว่ามีความนุ่มไหมถือว่านุ่มนวลในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถึงกับขั้นนุ่มเป็นพรมนะ แต่ถ้าเราขับเร็วๆเนี่ยช่วงล่างตัวนี้มั่นใจแน่นอน เพราะว่าช่วงล่างของเขามีความ firm พอสมควร ข้อดีของช่วงล่างที่ firm ก็คือเวลาเราขับเร็วเราจะมั่นใจ เวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็ว เราจะมั่นใจตัวรถไม่มีอาการยวบยาบออกมาให้เห็น อันนี้คือข้อดีของเจ้าช่วงล่างใน Exciter 155 รุ่นปี 2024 ครับในส่วนของหน้ายางของตัวรถที่ให้มาเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ให้หน้ายางค่อนข้างกว้างทำให้รถคันนี้ถ้าคุณเป็นสายแบนโค้งนะครับชอบขับขี่ขึ้นลงเขาเนี่ยหรือเป็นชาวดอยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าหน้ายางที่กว้างแล้วก็นี่หน้าสัมผัสของเขาค่อนข้างกว้างเวลาเราพับรถเนี่ยเราจะพับรถได้องศาที่เยอะมากๆทำให้คุณสามารถขับขี่ในโค้งได้ด้วยความเร็วที่สูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของระบบ Assist Slipper Clutch กันอีกนิดนึงนะครับปกติเนี่ยถ้ารถที่ไม่มี Assist and Slipper Clutch เวลาเรารวบเกียร์ลงเนี่ยเราจะเจออาการล้อหลังดังเอียดออกมานะครับมันก็คืออาการล้อล็อกชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นั่นเองแต่ถ้ารถที่มี Assist and Slipper Clutch อาการแบบนี้จะหายไปนะครับทำให้เวลาเรารวบเกียร์ลงเนี่ยสมมติเราอยู่ที่เกียร์ 6 แล้วเรารวบลงมาที่เกียร์ 2 แล้วเราเบรกด้วยนะครับล้อหลังจะไม่ล็อกอันนี้คือข้อดีของเจ้า Assist and Slipper Clutch ที่เขาใส่มาทำให้รถคันนี้ขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ขับขี่ได้อย่างดุดันมากยิ่งขึ้นอีกระดับหนึ่งทีนี้มาดูท่านั่งกันอีกนิดนึงนะครับแบบละเอียดละเอียดกันอย่างเมื่อกี้เนี่ยเราให้ดูแล้วว่าตัวรถเนี่ยมันไม่ได้สูงนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรานั่งขับขี่เป็นอย่างไรนะครับท่านั่งของตัวรถเนี่ยจะเห็นได้ว่านี่หลังตรงเลยนะครับซึ่งข้อดีของท่านั่งหลังตรงเนี่ยทำให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมรถได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่แบบเลี้ยวมุมแคบเห็นไหมนี่เห็นไหมเลี้ยวมุมแคบสบายๆนะครับตัวแฮนด์ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณต้นขาของเราเท่านั้นเองนะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถเลี้ยวได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยการมองเห็นมันจะมองได้กว้างมากๆด้วยความที่คุณนั่งหลังตรงแล้วก็เดินทางไกลเนี่ยถ้านั่งหลังตรงแบบนี้คุณจะไม่เมื่อยหลังอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านั่งมันเป็นท่านั่งที่ relax ที่สุดทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากๆเวลาขับเดินทางไกลไม่ได้รู้สึกเมื่อยแต่อย่างใดอันนี้ผม test มากับตัวนะรถคันนี้ไม่เมื่อยอย่างแน่นอนส่วนตำแหน่งวางเท้าของตัวรถเนี่ยจะอยู่ตรงกับผู้ขับขี่แบบนี้เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากๆทีนี้ถ้าเกิดเราขับด้วยความเร็วขณะขึ้นลงเขาที่เป็นโค้งซับซ้อนเนี่ยตัวรถเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีถังน้ำมันด้านหน้าเหมือนกับรถตระกูล R Series นะครับแต่ว่าตัวชุดตรงนี้คุณสังเกตได้ว่า fairing ของเขาจะมีการปาดเว้าแบบนี้มานะครับถามว่าเป็นยังไงนะครับก็คือเวลาเราเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยเราก็มักจะทิ้งน้ำหนักตัวออกไปสมมติคุณจะไปขวาก็ทิ้งน้ำหนักตัวไปขวาใช่ไหมเนี่ยคุณสังเกตได้ว่าขาของคุณเนี่ยจะพาดไปที่ตัวรถแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นองศาที่พอดีนะครับที่ทางยามาฮ่าเขาได้ออกแบบมาทำให้คุณเนี่ยยังรู้สึกมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถอยู่ทำให้คุณเนี่ยควบคุมรถคันนี้ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมเจอขนาดใช้งานเจ้ารถคันนี้เลยตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยรถมันไม่มีถังน้ำมันเราจะ grip รถยังไงนะครับแต่พอเรามาขี่จริงๆแล้วพอเราเข้าโค้งปุ๊บเนี่ยเฮ้ยขาของเรามันจะมา grip ที่บริเวณตรงนี้ของตัวรถแบบพอดีพอดีแม้ว่าปกติเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยเราคงไม่ได้ grip รถแบบนี้กันอย่างแน่นอนเราก็คงนั่งกันแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ด้วยความที่เขาใส่ใจมาออกแบบตรงนี้มาให้ทำให้เราสามารถใช้ตัวรถ grip เพิ่มเติมเพื่อให้ตัวรถมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นขณะขับขี่บนเส้นทางที่มีโค้งสลับซับซ้อนนั่นเองครับส่วนน้ำหนักของตัวรถคันนี้อยู่ที่ 123 กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่น้ำหนักค่อนข้างเบานะถ้าเราเปรียบเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นในพิกัดเครื่องยนต์ 150 ซีซีเนี่ยน้ำหนักของตัวรถจะป้วนเปี้ยนอยู่ระดับ 120-140 กิโลกรัมซึ่งเจ้า Exciter 155 คันนี้น้ำหนักอยู่ที่ 123 กิโลกรัมเท่านั้น ถือว่าเป็นรถที่น้ำหนักค่อนข้างเบานะกับกำลังของตัวรถระดับ 17.9 แรงม้าคันนี้ถือว่าน้ำหนักเบาเลยครับต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ที่ Yamaha ให้มาใน Exciter 155 รุ่นปี 2024 เนี่ยคือสารตั้งต้นชั้นดี ในการที่เราจะเอารถคันนี้ไปเติมแต่งต่อยอดให้เหมาะกับการใช้งานของเรามากยิ่งขึ้น จะเป็นสไตล์ไหนก็สามารถแต่งได้หมดเลยนะสำหรับเจ้า Exciter 155 ไม่ว่าจะเป็นสายสปอร์ตก็สามารถปรับแต่งได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับในส่วนของช่วงล่างเนี่ยใส่เป็นโช้คสนามอันนี้ก็ได้นะครับระบบเบรกก็สามารถอัปเกรดขึ้นมาได้แล้วก็ชิลบังลมอันนี้ก็สามารถอัปเกรดขึ้นมาเป็นชิลแบบรถแข่งได้ด้วยเช่นกันทำให้เราสามารถหมอบได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเป็นสาย touring เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนชิลตรงนี้ให้เป็นชิลสูงได้ เพื่อทำให้ตัวชิลเนี่ยช่วยบังลมกับร่างกายของเราทำให้เวลาเราขับขี่เดินทางไกลรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้น และก็สามารถติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ rack หลังนะครับที่เราสามารถเปลี่ยนมือจับตรงนี้ให้กลายเป็น rack สำหรับการติดตั้งกล่องบรรทุกสัมภาระได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้สามารถเอากระเป๋าติดถังน้ำมันเนี่ยมาติดที่บริเวณตรงนี้ได้เพิ่มเติมอีกต่างหากนะครับถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายรูปแบบมากๆ แล้วก็ด้วยความที่เขามีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ตรงนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยสามารถติดอุปกรณ์จับโทรศัพท์มือถือที่บริเวณกระจกมองข้างตรงนี้ได้อีก และก็สามารถดึงไฟตรงนี้มาเสียบชาร์จกับอุปกรณ์มือถือของคุณได้ด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นรถที่สามารถต่อยอดการตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลย ซึ่งของแต่งเขาเยอะมากๆ สามารถหาได้ในท้องตลาดทั่วไป หรือจะเป็นร้านค้าออนไลน์ต่างๆ หรือจะเป็นทางศูนย์ของ Yamaha เองเขาก็มีชุดแต่งของเจ้า Exciter จำหน่ายด้วยเช่นกันครับ อันนี้ผมต้องขอยืนยันว่า Yamaha Exciter 155 แต่งยังไงก็หล่ออย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนจะเป็น touring หรือสายสปอร์ตแต่งยังไงก็หล่อเช่นกันครับ โดย Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 คันนี้ทาง Yamaha Motor ประเทศไทย รับประกันคุณภาพตัวรถที่ 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรครับ
เทคนิคในการขับรถมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์บอกเลยว่าง่ายนิดเดียว เราจะสาธิตให้ดูว่าทำถูกต้องต้องทำอย่างไร ก่อนอื่นสตาร์ทเครื่องยนต์ กำคลัตช์ใส่เกียร์ออกตัว เห็นได้ว่า ออกตัวไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่หลายๆคนมักจะออกตัวผิดออกตัวกระตุกเพราะอะไรให้ดูนี่สตาร์ทรถกำคลัตช์ออกตัว ดับเห็นไหมคำตอบก็คือคุณไม่ได้เปิดคันเร่งนั่นเองนะครับ วิธีการฝึกง่ายมากๆนะครับ ให้คุณสตาร์ทรถก่อน ทีนี้สังเกตที่มือนะครับ ให้คุณเนี่ยฝึกจากการค่อยๆ ปล่อยคลัตช์ให้รถเนี่ยมีการเคลื่อนตัวออกมาเล็กน้อยนะครับ นี่เห็นไหม พอรถเริ่มเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ให้คุณเปิดคันเร่ง แค่นี้คุณก็สามารถออกตัวรถมอเตอร์ไซค์มีคลัตช์ได้แล้วนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ปล่อยคลัตช์นิดเดียว ปล่อยนิดเดียวให้รถค่อยๆเคลื่อนที่ แล้วก็เปิดคันเร่ง แค่นี้รถก็ออกตัวได้แล้ว ส่วนเวลาหยุดรถอย่าลืมกำคลัตช์ก่อนหยุดรถด้วย ถ้าเราไม่กำคลัตช์ก่อนหยุดรถเกิดอะไรขึ้นให้ดู รถก็ไหลไปปุ๊บ หยุดรถไม่กำคลัตช์ รถจะกระตุกแล้วก็เครื่องดับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเรากำคลัตช์ก่อนหยุดรถคำตอบจะเป็นแบบนี้ หยุดรถกำคลัตช์ปุ๊บเบรก เห็นไหมเครื่องยนต์ติดปกติให้เราสามารถขับขี่ต่อได้ แบบนี้เลย เห็นได้ว่าไม่ได้ยาก
โดยสรุปแล้วสำหรับเจ้า Yamaha Exciter 155 รุ่นปี 2024 คันนี้ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต moped อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมาก ๆ กับออปชันที่เขาให้มาแบบจัดเต็ม ในราคาจำหน่ายเพียง 79,500 บาท ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะ เครื่องยนต์ 155 cc พร้อมวาล์วแปรผัน มี ABS มาให้ มี slipper clutch มาให้ ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจครับ ท่านใดสนใจสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทั่วประเทศครับ